สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์อภิชนานนท์นะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่เอกศิลปะไทยนะครับ หลายคนอาจถามผมว่าทำไมงานทุกชิ้นทุกงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมต้องทำเป็นหนังตะลุงหมด ก็เพราะว่าผมตั้งแต่เด็กๆนะ เอาผมพูดว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยว่าผมชอบเกี่ยวกับหนังตะลุงมากทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่เรื่องดนตรี ศิลปะการแสดง หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ากับหนังตะลุง ผมก็ซึมซับมาหมด จนได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจของผม ที่ได้ทำงานทุกชิ้น เพราะว่าเป็นการสืบสานต่อยอดด้วย แล้วก็อยากจะทำให้มันเอ่อมีชีวิตอยู่ต่อไปข้างหน้า
เออปีอันจริงนะหน่อยปีที่น้ำท่วมนักกะหมูเอ็ดเป็ดไก่ลอยน้ำกันแม่เอ้ยเราแม่ได้ลังหนึ่งกันนะลอยน้ำมาว่ารุงกรุกกรักกรุกกรักกรุกกรักกันหน่อยลังพอช่วยติดแม่ว่าเนี่ยเปิดข้างนอกเปือนก็ไม่เข้าแล้วไปเลยนะ
ว่าผมเห็นปัจจุบันหนังตะลุงมันก็เหลือน้อยลงทุกวันแล้วนะครับ ก็มีความคิดว่าเออถ้าหากตัวเองนำศิลปะพวกเนี้ยแขนงเนี้ยมาทำเป็นงานศิลปะมาทำเป็นเอ่ออะไรก็ได้ที่นอกจากการออกในจอผ้าขาว ก็อยากจะให้ออกมาสู่โลกกว้างเข้ากับโลกปัจจุบันหรือว่าตามกระแสนั้นนะครับอดีตมันก็มีเท่าแต่การแสดงนะครับ แต่ว่างานศิลปะมันก็คือการแกะ แล้วก็การแสดงอะไรพวกนั้น ปัจจุบันก็นักศิลป์หลายๆคน ซึ่งผมได้แรงบันดาลใจมาจากอาจารย์ชูศักดิ์ศรีขวัญ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่คณะจิตรกรรมที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ อาจารย์ก็ได้นำเอาหนังตะลุงพวกนี้มาทำเป็นงานศิลปะ แล้วผมก็เลื่อนไปดูว่าจากผมก็เลื่อนไปดูใน Facebook ว่าเอ้ยนี่อาจารย์ก็ทำอยู่น่าสนใจมากนี่ ผมก็เลยว่าเออได้แนวคิดได้อะไรมาครับผม ถ้าพูดถึงหนังตะลุงมันมีดีอะไรก็มีดีหลายอย่างนะ ที่ ผมได้อ้างอิงมาจากของเอกชัยศรีวิชัยเขาบอกว่า เสน่ห์วัฒนธรรมเนี่ยมันคือมีเสน่ห์ทั้งดนตรีบทกวีภาษาถิ่น แต่ว่าอยากจะผมอยากทำให้มันเป็นศิลปะอยากให้คนมองเห็นภาพแล้วก็นึกอารมณ์ตามภาพไปใน หลายๆงานของผมนะครับ ชิ้นแรกของผมนะครับ ในหัวข้อจิตรกรรมไทยประเพณีหรือว่าจิตรกรรมไทยโบราณ ก็เลยได้นำ ตัวหนังตะลุงนะครับมาดัดแปลงสัดส่วนใหม่โดยการ เปลี่ยนจาก อีกตัวหนึ่งไปเป็นอีกตัวหนึ่ง ซึ่งนี่เป็นหัวของเท่งนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้เป็นตัวของเท่งไหมเอาจริงๆถ้าถามว่าได้ไหมมันได้นะครับผมมาผสมให้เข้ากันแต่ว่า อยากจะนำรูป ทรง ตัวของพระเอกมานะครับแล้วก็เนี่ยถามว่าท่อนล่างจะเป็นตัวอะไรก็เป็นตัวหนูนุ้ยบ้างเป็นตัวยอดทองบ้าง ชิ้นนี้ ถามว่าชื่อชิ้นงานอะไรก็มันเป็นชื่อชิ้นงานว่าเรื่องเพื่อนนะครับก็ได้นำ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือลายผ้าอ่านะครับลายผ้าก็จะ นำเอามา วาดตามที่แบบการแกะหนังตะลุงเขามีไว้อยู่แล้วนะครับก็เลยอยากเอามาสร้างสรรค์เป็นงานจิตรกรรมไทยโบราณนะครับ ครับผม ถามว่าเรื่องเพื่อนนี้ทำไมผมได้แต่งว่าเรื่องเพื่อนเพราะว่า นำเอาบุคลิกของคนนู้นมาของคนนี้มาผสมในคนเดียวกันคือคนเดียวแต่ว่าบางทีอาจจะเกิดการล้อเลียนกันบ้างเกิดการบูลลี่เกิดการพูดถึงหรือว่าเกิดการนินทากันจนเป็น ผลงานชิ้นนี้ที่ผมได้นำมาทำครับผม ชิ้นที่สองก็เป็นงานแกะหนังโดยตรงนะครับชื่องานว่าที่รัก เกิด จากสาเหตุที่ว่าผมนึกนึกอยู่ว่าเอ้ย เห็นผู้หญิงมีคนเดียวอยากจะทำรูปผู้ชายอยากจะทำตัวตลกให้มันมีหลากหลายบุคลิกหลากหลายท่าทาง นะครับในการให้บ้าง ในการเกี่ยวพาราสีบ้าง ในการ เอ่อชื่นชมในตัวผู้หญิงของคนคนนั้น ถามว่าผู้หญิงคนนั้นทำไมถึงทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวก็อยาก อยากจะให้รู้ว่าผู้หญิงคนคนนั้นก็เขาก็เอาจริงเขาก็กลัวเหมือนกันนะเหมือนผู้หญิงทุกคน ที่ โดนเหมือนจะโดนคุกคามบ้าง อ่าโดนอะไรที่ว่าไม่ดีไม่ร้ายเข้ามาบ้างคำพูด อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผม ส่วนชิ้นที่สามนะครับเป็นชิ้นที่ผมต้องบอกว่าผม ดีใจแล้วก็รู้สึกดีผูกพันกับผลงานชิ้นนี้มากที่สุดนะครับ ชื่อชิ้นงานว่ารูปทั้งแผงแหลงคนเดียว ได้นำไปจัดแสดงที่ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย นะครับไป ชิ้นงานเนี้ยไปทำกันที่โน่นแล้วก็อยู่ อยู่กันที่โน่นกินกันที่โน่นนะครับด้วยความสนุกด้วยความอะไรก็ บอกตรงๆว่าเป็นความทรงจำที่ผมจำไม่ลืมไปตลอดชีวิตเลย แล้วก็เป็นความสุข ที่ งานศิลปะของผมชิ้นนั้น งานวัฒนธรรมของผม ได้นำไปจัดแสดงที่ไกลๆ ผมถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ ชิ้นงานชิ้นที่สามนะครับ ก็ได้ไปแสดงที่ แถวแถวราชดำเนินในเขตกรุงเทพมหานครช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ต้องขอบคุณ ศิลปิน ขอบคุณผู้คัดเลือก ขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนนะครับ ที่ทำให้ผมได้มีจุดจุดนี้ แล้วก็ได้มีประสบการณ์ฝึก ประสบการณ์ชีวิตฝึกการเดินทางไกลๆครับ ส่วนชิ้นที่สี่นะครับ อันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ ความเชื่อ วิถีชีวิตของคนในชาวบ้านนะครับ ผมก็เลยได้นำเอา รูปทรงพัฒนามาจากชิ้นที่สองและชิ้นที่สามนำมาขยายนำมา เอ่อเพิ่มให้มันดูสนุกขึ้นนะครับ อันนี้ผมทำเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับ จะเห็นข่าวทั่วไปเป็นกระแสเป็น เป็นกระแสที่ผมเห็นต้องบอกว่าต้องเห็นเห็นทุกวัน นะครับ จะเป็นอะไรที่เห็นแปลกๆหน่อย หลายคนก็จะตีเป็นเบอร์เป็นหวย หลายคนก็จะพูดไปแบบต่างๆนานา เห็นอะไร นิดๆหน่อยๆ ก็เออนำมา คิดว่าเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สร้างขึ้น ได้ประดิษฐ์ขึ้น แต่ที่จริงแล้วของพวกนี้นะครับ มันก็เป็นแบบ ธรรมชาติมันได้สร้างไว้ครับผม เหตุผลหลักๆ จุดประสงค์หลักๆ ก็อยากให้เด็กรุ่นหลัง อยากให้คนรุ่นใหม่ ได้เห็นวิถีชีวิต การทำงาน เรื่องราวต่างๆ ผ่านศิลปะและผ่านแสงไฟครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมผลงานของผมนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องผมกันด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก อยากให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน แล้วก็ มีความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆวัน ขอบคุณครับผม